หมอเอบอกว่าต้องเอากระจกมาส่องกี การเอากระจกส่องกีช่วยอะไรคะ หมอเอเคยพูดอะไรที่ฉันช็อกมากแบบมากๆเลย
อา
ที่บอกว่าผู้ชาย ขอพูดคำนี้ธรรมดาผู้ชายเงี่ยนกว่าผู้หญิงสิบเท่า
อา โอเค
และคำถามมันมีอยู่ว่า แล้วผู้ชายมึงใช้ชีวิตยังไง ใช้ชีวิตยังไงกัน เงี่ยนสิบเท่าคือ อยู่ๆคืออยู่ๆเดินแล้วชักว่าวอยู่เดินแล้วชักว่าวอยู่ๆเดินแล้วเห็นเห็นแบบประตูอย่างนี้ก็ได้เห็นรูประตูอย่างเงี้ยคือฉันรู้สึกว่าฮะฉันมีน้อยกว่าเธอสิบเท่าฉันยังคิดเรื่องเซ็กวันละครั้งสองครั้งเลยแต่พออยู่ได้แล้วสิบเท่ามึงใช้ชีวิตกันยังไงนั่นคือคำถามของหนูกับผู้ชายคือแปลว่าพี่พี่อยากชักว่าวกันไหมคะตอนนี้นั่งอย่างนี้คือพี่อยาก
<laughs> โอเค อืม <laughs> มีพี่หัวเราะอย่างเดียว <chuckles>
คือถ้าเกิดพี่มีสิบเท่ามากกว่าดูพี่กินข้าวยังไงคือพี่อาบน้ำพี่ก็คิดถึงเซ็กไหมพี่กินข้าวพี่คิดถึงเซ็กไหมตอนพี่ขับรถพี่คิดถึงเซ็กไหมตอนพี่ดูต้นไม้กำลังฉี่อยู่เอ้ยน้ำว่ะน้ำมัน wet โอ้ wet plants I'm horny คือหนูอยากรู้ว่าผู้ชายเงี่ยนสิบเท่าเขาใช้ชีวิตยังไง
สวัสดีครับ ผมพี่หมอเอ้หมอดูนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง Doctor Ae Story เรื่องเล่าพี่หมอเอ และนี่คือรายการ Sex Lab Lab มันคนพัน X ครับ อ่ะ ต่อครับทีนี้ เรื่องที่ค้างอยู่ก็คือเรื่องถ้าเกิดคุยละ สื่อสารกันละ แล้วก็มีการมีอะไรกันละ play กันคือ interplay ละสอดใส่กัน
อืม
แต่ไงถึงจะมีความสุขได้ทั้งคู่
ค่ะ เอาจริงๆนะคะคือฉันรู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นฝ่ายผู้หญิงเนาะ
อืม
มันมีผู้หญิงจำนวนไม่น้อยเลยอะที่ไม่เสร็จ
ครับ
คือฉันรู้สึกว่าบางทีเราแอบคิดว่าเฮ้ยเซ็งว่ะทำไมเราไม่เสร็จหรือคนนี้ต้องทำให้เราเสร็จให้ได้อย่างเงี้ยถ้าเกิดเรามี
อืม
goal แบบนั้นอะมันทำให้เราเหนื่อย
อืม
หนึ่งแล้วสองอะมันทำให้เรารู้สึกว่า fail ในกรณีที่ไม่ถึง
ครับ
อ่ะฉันเลยรู้สึกว่าตัวฉันเองอะไม่เคยมี expectation ว่าต้องแบบต้องเสร็จนะ
อา
หรือถ้าเกิดอยากเสร็จอะฉันสามารถช่วยเขาได้อะแล้วฉันไม่อายที่จะช่วยตัวเองระหว่างมีเซ็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีบางคนที่แบบว่าเฮ้ยผู้ชายต้องทำหน้าที่นี้ฉันต้องอย่าห้ามดูเก่งผู้หญิงไทยชอบมีหลายคนที่แบบว่ากูห้ามดูเก่งเกินเดี๋ยวผู้ชายตกใจอะไรเงี้ยเออบางทีเรารู้จุดเราไม่อยากบอกเขาเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวดูแบบมีประสบการณ์เยอะ
ครับ อืม อา ครับ อา อืม
อยากให้ดูรู้สึกว่ามีประสบการณ์น้อยถึงจะดีอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นอะไรแบบนั้นที่มันเป็นเรื่องของสังคมเนาะ
อืม ใช
แล้วทุกคนเนี่ยไม่ได้
่
underestimate มานะเรื่องสังคมมีส่วนเกี่ยวกับมีเซ็กเยอะ
เยอะมาก
คือบางคนบอกว่าเอ้ยเซ็กมันก็แค่เราสองคนสังคมมาเกี่ยวอะไรวะเกี่ยวนะถ้าเกิดคุณเติบโตมาแล้วคุณคิดว่าผู้ชายไม่ประทับใจแน่เลยถ้าฉันรู้จุด orgasm ของฉันถ้าไปสอนเขาเดี๋ยวเขาจะรู้สึกไม่แมนพอหรืออะไรอย่างเงี้ยพอเราเริ่มคิดเยอะอ่ะมันมันจะทำให้เหมือนกับมันก็จะทำให้เราไม่กล้าไปถึงจุดนั้นหรือว่าแบบบางทีไม่อยากช่วยเขาเพราะว่ากลัวเขาเสียความมั่นใจอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อา ขอถอดบทเรียนกับติช่าเมื่อสักครู่นะครับ
ค่ะ
expectation goal การช่วยคนอื่นนะ หนึ่งก็คือว่าความคาดหวัง
ไม่ได้ช่วยเรื่องความยากจนนะคะทุกคนไม่ต้อง <laughs> มาขอยืมเงินไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเซ็กนะทุกคน
<laughs> ไม่ใช่เรื่อง นี้ <laughs> ความคาดหวังถ้าลดน้อยลงคืออย่าคาดหวังมาก
อ่ะ
เราจะแบบถึงจุดหมายได้ดีกว่าก็คือเรื่อง goal ใช่ไหมฮะอันนี้ดีมากๆเลยนะบางทีเราคาดหวังมากว่าเขาต้องสุขที่สุด
อืม
เราต้องสุขที่สุดสุดท้ายมันล้มเหลวพอมัน fail หนึ่งครั้งปุ๊บเนี่ยข้างหน้ามีปัญหานะทั้งหญิงทั้งชายที่พี่เจอมา
อืม
ผู้หญิงบางทีก็ข้างหน้าเริ่มไม่ดีแล้วขาดอารมณ์บางทีระแวง สุดท้ายกลายเป็นปฏิเสธคือ avoidance ด้วยในการที่จะมีเพศสัมพันธ์ครั้งหน้า
อืม อืม
ของผู้ชายก็เหมือนกันครับบางคนข้างหน้าเขา fail ปุ๊บฉันไม่แข็งละบางคนกลัวไปกลัวมาเสร็จเร็วอีกนี่คือเกิดจากความล้มเหลวได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเราไม่คาดหวังคือ
อืม
expectation น้อยลง
อืมอืม
รวมทั้งเรื่องของ goal ที่น้อยลงที่ชาพูดน่ะคือดีเลยอีกอย่างหนึ่งคือช่วยคนอื่นบ้าง
อ่ะ
ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าเสร็จแบบว่ามีอะไรกันสอดใส่แล้วเสร็จพร้อมกันทั้งคู่ คนนึงเสร็จปุ๊บคนนึงยังไม่เสร็จใช้มือช่วยบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติเพียงเราไม่กล้าพูดหรือก็ไม่กล้าทำเท่านั้นเอง
ค่ะ เจ๊ยกตัวอย่างดีกว่าคือมันมีอยู่เคสหนึ่งอะที่ติช่า
ครับ อืม
ไปเอ่อคบกับผู้ชายคนหนึ่ง
ครับ
แล้วตอนแรกอะเขามีความตื่นเต้นในการมีเซ็กส์
อืม
มันมีชื่อของมันคืออะไรคะ ที่เขาแบบว่า performance ที่เขาแบบว่า new อะ new honeymoon อะค่ะ
อ๋อเหมือนกับ New Relationship Energy
new relationship energy
เอ็นอาร์ อี
โอเค เอ็น อาร์ อี ทุกคนฟังนะ new relationship energy มันคืออะไรรู้ไหมมันคือเคสที่ผู้ชายอะจูไม่แข็ง
อืม
เพราะว่ามีเซ็กกับเราครั้งแรกแล้วผู้ชายเห็นเรา
อา
so sexy ไง เห็นแบบว่าโค้งมรณะของเราแล้วมันเอ้าอย่างนี้เขาเลย
<laughs>
perform ไม่ได้ เพราะเขาคิดว่าเขาต้องเก่งคือเขาคิดว่าเขาต้องแบบเฮ้ย
อา
เหมือนกับเขาเขามีเซ็กกับเราเขาคิดว่าแม่งอีนี่ผ่านอะไรมาวะ เคยมีเซ็กกับซูเปอร์แมนหรือเปล่า กูจะเป็นแบทแมนได้หรือเปล่า อย่างนี้เขาจะคิดอย่างนี้ได้นะ อ่ะ อันนี้คือ joke aside คือเขาตื่นเต้น เขาเลยแข็งไม่ได้ ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้คิดว่าเราเซ็กซี่นะ ผู้หญิงบางคน fail ค่ะหมอเอ
ใช่ๆ
แต่ว่าเฮ้ย ทำไมแบบเราออกจะฉีดน้ำหอมมาเต็มตัวขนาดนี้เราออกจะเซ็กซี่
อืม
เราออกจะแบบว่า เฮ้ย ดูเอ็ดดูเขาชอบเรา แต่ทำไมเขาไม่แข็งให้เรา แปลว่าหรือว่าเราไม่ได้เซ็กซี่อย่างที่เราคิดวะ แต่จริงๆแล้วเราเซ็กซี่เกินไปหรือเปล่าแล้วเขาแบบเป็นครั้งแรกของเขา
อา
แล้วเสร็จทีเนี้ยเขาก็ fail แล้วแล้วหนูเคยมีเซ็กกับคนหนึ่ง แล้วเขาก็แข็งตอนแรกแล้วเขาก็หยุดแข็งไป เราเอาจริงๆนะเราก็แอบรู้สึก fail ครั้งแรกเพราะเราไม่รู้คืออะไรเราแบบว่า
อืม
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเขาดูชอบเรานี่ คือเขาไม่ใช่เขาไม่ชอบเรานะ
อืม
เขาชอบเรา
อืม
เขาดูตื่นเต้นกับเรา เขาอยากมีเซ็กซ์กับเราด้วยซ้ำแล้วทำไมเขาไม่แข็ง
อืม
all the way
อืม
งง เราก็เลยเริ่มคุยกับเขาว่าเฮ้ย you แบบแบบ is everything okay อย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาก็เลยบอกกับเราช่างตรงๆว่า เธอฉันเป็นอย่างเงี้ยตอนฉันตื่นเต้น เขาบอกกับเราตรงแล้วเรารู้สึกแบบเฮ้ย appreciate ว่ะแบบเขาเขากล้าบอกเราอ่ะเรารู้สึก appreciate มากเราเลยบอกเขาว่า you ถ้าเกิดอยากมีก็มี ถ้าเกิดมันไม่แข็ง I don't mind นะและหลังจากนั้นเราก็เลยลองมีกันต่อ
อา
แล้วเขาเขาก็เลยไม่คาดหวังที่จะต้องมีฉันบอกว่าถ้าเกิดมันอ่อนนะเรานั่งจูบกันก็ได้เรานอนจูบกันน่ารักจะตายอย่างเงี้ยเราให้ความรู้สึกมั่นใจกับเขาว่า
อืมอา
it's okay อะแล้วหลังจากนั้นอะพอเราเริ่มมีอะปัญหานี้ของเขามันลดลดลดไปจนมันไม่มีเลยแล้วฉันรู้สึกว่าเฮ้ยมันช่วยได้แต่ถ้าเกิดวันนั้นฉัน
อืม
react ไม่ดีเธอคิดดูถ้าเกิดวันนั้นน่ะฉันแบบอีโก้ฉันเยอะหรือฉันแบบ fail นอยเร็วนอยเยอะอย่างเงี้ยบอกผู้ชายว่าเฮ้ยเธอไม่ชอบฉันแน่ๆเลยฉันไม่สวยหรอกอย่างเงี้ยแล้วเรานอยเขาไปอ่ะเขาอาจจะครั้งหน้าเขารู้สึกว่าเฮ้ยงั้นกูกูต้องห้ามห้ามอ่อนเลยถ้าเกิดอ่อนเดี๋ยวผู้หญิงยิ่งไม่ไม่รู้สึกดีกว่าตัวเองอีก
ใช่แล้วมันจะยิ่งแล้วใหญ่
ยิ่งแล้วใหญ่
ใช่มันจะกลายเป็น vicious cycle
ค่ะ
อา ก็ยิ่งแล้วใหญ่เลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันบอกเลยนะสาวๆ ถ้าเกิด you ไปมีเซ็กซ์กับใครครั้งแรกอะหรือกับแฟนตัวเองอะแล้วแฟนไม่แข็งอะอย่าไปทำให้เขาเสียความรู้สึกนะ เพราะว่าครั้งหน้าแย่กว่าเดิมบอกเลยเพราะว่าเขาจะยิ่งรู้สึกแบบเฮ้ยแบบกดดันอะแต่ถ้าเกิดเราบอกเขาว่าแข็งไม่แข็งไม่เป็นไรเลยเราจูบกันต่อ
อืม อาใช่
นอนคุยกันก็ได้เดี๋ยวมันแข็งใหม่อย่างเงี้ยโอ้โหอยู่ๆก็
ใช่
work คือบางทีมันไม่ใช่ปัญหาร่างกายเพราะเขาอายุแบบยี่สิบกว่าๆนะตอนนั้นอะไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องร่างกายใน way นั้นนะคะ
อืม ใช่ ใช่ แล้วนอกนอกจากอย่างนั้นปุ๊บ ก็อย่าโทษตัวเองด้วยนะ
อืม
ว่า ตัวเองไม่เซกซีเหรอ แล้วทำให้เขาอย่างงั้น คือบางทีต้องสื่อสารว่า คุณคิดอย่างนั้นหรือเปล่า แม้เขาอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นก็ได้
อืมอืม
เขาอาจจะตื่นเต้นเกินไป กลายเป็นว่าเราเซกซีมากเกินไป ทำให้เขาเกิดอาการไม่แข็ง แล้วพี่อยากรู้จริง ๆ ติช่าว่า ติช่า realize ได้เมื่อไหร่ ครั้งแรกเลยไหม หรือว่าครั้งที่ สอง ค่อยมาสื่อสารเขา แล้วค่อย realize เรื่องนี้
ครั้งแรกเลยค่ะ เพราะว่าหนูไม่เคยเอาพูดจริงพูดจริงๆนะหนูไม่เคยเจอผู้ชายที่มีเซ็กกันไปแบบครึ่งทาง
อืม อืม
แล้วอยู่ๆมันเหี่ยวหรือมันอ่อนอะแล้วฉันก็แบบเอออย่างเงี้ยแล้วแล้วฉันรู้ฉันเห็นหน้าเขาที่ fail
อืม
พอเห็นหน้าเขาอะเราเราไม่รู้สึกสงสารตัวเองเรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยเขา fail อะคือเราดูออกเลยว่าเขา fail เราเลยถามว่า you โอเคไหมเป็นหรือเปล่าบอกฉันได้นะฉันค่อนข้างแบบโอเคอย่างเงี้ยเขาก็เลยเล่าให้เราฟังว่าเขารู้สึกตื่นเต้นเกินไป
อืม อา
แล้วเราแล้วเราก็แบบว่าโอเคแต่ไม่ได้เกี่ยวฉันใช่ไหมเขาบอกไม่ได้เกี่ยวเธอเลยฉันเป็นอย่างนี้แบบบางครั้งฉันตื่นเต้นฉันบอกโอเคเธอนอนกอดกับฉันไหมล่ะอย่างเงี้ยเธอนอนจูบกับฉันไหมถ้าเกิดมันขึ้นมามันขึ้นมาแล้วก็ต่อกันไม่ต่อเอาโอเคอย่างเงี้ยแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
nice แล้วเขารู้สึก appreciate เราแล้วเราก็กลายเป็นไม่ใช่สวยอย่างเดียวทุกคนจิตใจงาม
อืม <laughs> โอเค
เป็นคนเข้าอกเข้าใจผู้ชายคือฉันยิ่งแบบสวยไปอีกอะเข้าใจปะ
<laughs> โอเค อา เชื่อไหมว่าหลาย ๆ คนที่มาปรึกษาพี่อะมีปัญหาอย่างงี้อยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ
การอยู่ด้วยกันหลาย ๆ ครั้งก็ยังไม่ realize เพราะมีปัญหาอย่างงี้นะ
อาๆ
เพราะว่าหลายคนอาจจะคิดว่าโทษตัวเองหรือโทษเขา
อา
อย่างงี้เป็นต้น
อืม
ติช่าคิดว่าทำไมติช่าถึง re- realize ได้เร็วตั้งแต่ครั้งแรกเลย มีอะไรเป็นส่วนที่ทำให้ตัวเองคิดได้เร็ว
น่าจะเป็นความมั่นใจมั่นโหนกมั่นกีเก่าอะค่ะที่มีอยู่เพราะว่าปกติแล้วแล้วเราคิดว่ากีเราคือ
อา
<scoffs> กีเราคือเราเรารักกีเราแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่เคยมีปัญหานี้
อา อา
และอาจจะเป็นเพราะว่าณตอนนั้นน่ะมันมี energy เข้าอกเข้าใจคือฉันบอกเลยนะถ้าเกิดฉันแค่เล่นเกมผิด step อะแค่แบบแค่รู้สึกว่าเฮ้ยนอยว่ะเขาไม่คิดว่าเราเซ็กซี่เขาไม่ชอบเราอะ
อืม
หน้าหนูเปลี่ยน energy เราแย่เลยนะเราอาจจะไม่ได้คบกันเลยก็ได้เราอาจจะไม่ได้แบบว่าคุยกันต่อก็ได้เพราะเขาก็ fail เราก็ fail
อืม
แต่ตอนนั้นอะที่ realize เป็นเพราะว่าเราไม่เอา moment เล็กๆอะทุกคนคือ moment คนปี้กันแล้วอยู่เขาอ่อนอะเราไม่เอาแบบยี่สิบนาทีนั้นมาจ้าจะคือก่อนหน้านั้นที่เขา
อืม
hang กับเรามาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์อะเขาก็ดูชอบเราจริงๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ make sense ว่าอยู่ๆเขาจะไม่อยากมีเซ็กอะเขาก็ดูอยากมีเขาดูตั้งใจแต่แค่เขา
อืม
fail หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นมันเป็นแค่ common sense เออเรา
เรามั่น อ่า มันมั่นด้วย เรามั่นกีว่ามั่นกี
ขอบคุณค่ะหมอเอค่ะ
ก็คือว่า จริง ๆหลัก
ใช่
ๆ คือ sexual self confidence ไอ้ตรงนี้แหละเป็นตัวทำให้เราเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้นและสื่อสารได้เร็วขึ้น
คือหมอเอกำลังจะเรียกติชาว่ามั่นกีใช่ไหมคะ
หลัก ๆก็เรา ไม่ แล้วใช่ได้นะ
เออ
<laughs> ภาษาแต่จริงๆอ่ะมีคำเรียนรู้ sexual self esteem อ่ะตัวนี้มีส่วนช่วยทำให้เรากล้าที่จะพูดเรื่องเพศและกล้าที่จะสื่อสารเรื่องเพศและเป็นสิ่งที่ดีทำให้แก้ไขปัญหาเรื่องเพศของเราได้อย่างรวดเร็ว
และคำนี้นะคะพูดภาษาบ้านๆเลยคือมั่นกี และความมั่นกีสำคัญยังไงรู้ไหมทุกคนแบบเมื่อกี้แหละ
อืม อืม
คือเราเรา happy กับตัวเอง เรามี confidence เรื่องเซ็กส์อะ
ใช่
พอเราเจออะไรที่มัน fail มันไม่นอยเร็วนะ มันจะมีความเข้าอกเข้าใจอะเออ
ใช่
มันไม่มานั่ง blame ตัวเองหรือ blame คนอื่น มันมีความแบบมองในความกว้างอะแล้วมันทำให้
ใช่
relationship มัน nice ขึ้นอะเธอคิดดูดิ ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีเซ็กกับใครอะแล้วพอมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นอีคนนี้แบบ act ไม่ดีกับเราหรือ treat เราไม่ดีหรือบางทีเขาไม่มั่นใจเองเขาพยายามจะแบบใส่แบบว่าเฮ้ยไม่หรอกช่างมันอะไรอย่างเงี้ยพอคนมันเจอคนไม่มั่นใจอะมันทำให้เราไม่มั่นใจไปด้วยก็ได้นะ
ถูกต้องแล้วเชื่อไหมคะว่าหลายๆครั้งเนี่ยบางทีพี่เจอคนไข้หรือผู้รับบริการมาหาพี่ปรึกษาเนี่ยเช่นสอดใส่ยากสอดใส่แล้วเจ็บเกิดจากเนี่ยที่ติช่าบอกว่าสังคมมีผล
ค่ะ ค่ะ อืม
เรื่องการเลี้ยงดูสังคมความเชื่อเรื่องเพศศึกษาทำให้รู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจ
ค่ะ
เขาไม่กล้าที่จะยอมรับหรือว่า consent พอที่จะถูกสอดใส่อย่างเงี้ยถึงแม้จะแต่งงานแล้วก็ตามอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราจะให้เขาส่องกระจกดูเหมือนกับเขาเรียกว่า
ค่ะ
mirror therapy
จอ
คือการ
ส่งอะไรคะ
ส่องกีนี่แหละ
ให้ดูกีอย่างนี้เหรอคะ
เพื่อให้มั่นกีไงใช่เพื่อให้มั่นไง
เราจะมีการทำสิ่งนี้นะคะในอีกหนึ่งนาทีต่อไปนี้
ที่ <laughs> เป็นการ therapy นี่แหละคือ
<laughs> ค่ะ
sex therapy อันหนึ่งที่เราแนะนำให้เขาทำแต่จู่ๆก็ไม่ได้จู่ๆแนะนำให้ทำนะจะมีการแนะนำ
อ๋อ
educate การสอนในการอธิบายให้ฟังแล้วหลังจากนั้นเขาจะรู้สึกสบายใจขึ้นและรู้สึกมั่นใจมากขึ้น
ค่ะ โอเคค่ะ
แล้วอาจจะมีการกล้า consent หรือยอมรับพอในการสอดใส่ได้
หมอเอบอกว่าต้องเอากระจกมาส่องกีการเอากระจกส่องกีช่วยอะไรคะ
เสริมความมั่นใจเพิ่มความกล้าลดความกังวลใจ <laughs> ฟังแล้วแปลกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาจริงหลายๆคนเราไม่คิดว่าเขาขาดความมั่นใจขนาดที่บางคนไม่เคยกล้าดูเลยบางทีเราอาบน้ำอาบท่าเวลาอาบน้ำเนี่ยดูของตัวเองได้ได้ไหมดูได้
ดูแต่ตรงนี้ลงไปแค่นี้พอไม่ไม่เคยดูอย่างนี้ไม่ไม่เคยอย่างนี้เลยไม่เคย
อ่ะ <laughs> ไม่แต่ว่าสามารถดูได้ถ้ามีกระจกก็ดูได้ถูกไหม
แต่ไม่ดู
หมายถึงติช่านะ
ไม่หนูรู้สึกว่าหลายคนอ่ะไม่ได้แบบเฮ้ยกระจก
อ่าเอาหลายๆคนนะโอเคถูกต้องและหลายๆคนบางทีมันไม่เคยกล้าดูของตัวเองเลยแล้วก็บางทีไม่ได้
อ่า ค่ะ ค่ะ
take care hygiene ของตัวเองด้วยซ้ำเพราะไม่กล้าดู
อืม อืม
บางคนคิดว่าเนี่ยเรื่องกีเนี่ยไม่ใช่เป็นของตัวเองนะอาจจะเป็นของสังคมไงจริงเพราะว่าถูกสอนมาว่าจริงๆเช่นห้ามมีเพศสัมพันธ์กับวัยอันควรนี่นะคือตัวที่ถูกสั่งสอนมาว่าจริงๆน่ะมันยังไม่พร้อมฉันยังไม่พร้อมจริงๆไม่พร้อมแม้กระทั่งการดูของตัวเองจึงเสริมความมั่นใจ
อืม อืม
สร้างความกล้าแล้วก็ความสบายใจจะเกิดขึ้นเราที่เกิดจะยอมทำอะไรปุ๊บก็จะเกิด consent ละคือยอมยินยอมให้ทำได้และตัวนี้สำคัญมากๆเลย
เหมือนกับแปลว่าหมอเอกเราบอกว่าเมื่อเราดูกีเราได้อะเหมือนกับตัวเราเองเจ้าของกีอะกล้าดูเราจะมี
อืม ถูกต้อง
relationship ที่ดีกับกีตัวเองมากขึ้น
ถูกต้องเป๊ะเลย
มันเลยทำให้ มันทำให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นแต่แต่ก่อนพอกีเรามันไม่ใช่ของเรามันกลายเป็นเธอคิดดูดิถ้าเกิดจะให้ผู้ชายลงไปบางคนบอกอย่าลงไปเพราะว่าไม่รู้อาย
ถูกต้อง อืม อ่า
ก็รู้นะว่าถ้าเกิดเลียจะรู้สึกดีก็ได้แต่ไม่เพราะเราไม่มี relationship ที่ดีกับกีกี้เราไป
ถูกต้อง
make friend กับ your กีเลยค่ะ
ติช่า sex therapist เป็น sex therapist แล้ว ไม่ใช่แค่ clinical sexologist แล้วตอนนี้
เออ
อันนี้แหละ therapy เขาทำมันแบบนี้จริงๆ
ค่ะโอเคค่ะ หนูมีคำถามหนึ่งหมอเอ
โอเค
หมอเอเคยพูดอะไรที่ฉันช็อกมากแบบมากๆเลย
อา
ที่บอกว่าผู้ชาย เขาพูดคำนี้ธรรมดาผู้ชายเงี่ยนกว่าผู้หญิงสิบเท่า
อา โอเค
และคำถามหนูมีอยู่ว่า แล้วผู้ชายมึงใช้ชีวิตยังไง ใช้ชีวิตยังไงกัน เงี่ยนสิบเท่าคือ อยู่ๆคืออยู่ๆเดินแล้วชักว่าวอยู่เดินแล้วชักว่าวอยู่ๆเดินแล้วเห็นเห็นแบบประตูอย่างนี้ก็ได้เห็นรูประตูอย่างเงี้ยคือฉันรู้สึกว่าฮะฉันมีน้อยกว่าเธอสิบเท่าฉันยังคิดเรื่องเซ็กวันละครั้งสองครั้งเลยแต่พออยู่ได้แล้วสิบเท่ามึงใช้ชีวิตกันยังไงนั่นคือคำถามของหนูกับผู้ชายคือแปลว่าพี่พี่อยากชักว่าวกันไหมคะตอนนี้นั่งอย่างนี้คือพี่อยาก
<laughs> โอเค อืม <laughs> ดูพี่หัวเราะอย่างเดียว <chuckles>
คือถ้าเกิดพี่มีสิบเท่ามากกว่าหนูพี่กินข้าวยังไงคือพี่อาบน้ำพี่ก็คิดถึงเซ็กไหมพี่กินข้าวพี่คิดถึงเซ็กไหมตอนพี่ขับรถพี่คิดถึงเซ็กไหมตอนพี่ดูต้นไม้กำลังฉี่อยู่เอ้ยน้ำว่ะน้ำมัน wet โอ้ wet plants I'm horny คือหนูอยากรู้ว่าผู้ชายเงี่ยนสิบเท่าเขาใช้ชีวิตยังไง
เห็นไหมว่าบางคนบอกว่าช่วยตัวเองทุกวันผิดไหมครับ บางคนวันละสองครั้งผิดไหมมาถามหมออย่างนี้ เราก็จะต้องบอกว่าไม่ผิดหลักการคือเราจะบอกไหมครับว่าบ่อยขนาดนั้นไม่ผิดขอให้ไม่มีผลกระทบต่อตัวเองหรือต่อคนอื่น เช่นอ่าเราช่วยตัวเองต่อไปเรายังไปเรียนหนังสือได้ เช่นวัยรุ่นเรายังไปทำงานได้
อืม
ไม่กระทบต่อชีวิตประจำวัน บางคนวันละสองครั้งสามครั้งเราไม่รู้เองนะเขาไม่บอกเราอ่าสมมติถ้าเกิดทุกวันวันละครั้งอย่างเงี้ยก็แสดงว่าหลักๆคือหลักการคืออารมณ์ทางเพศมันออกมาเป็น sine wave ครับอย่างนี้คือเมื่อมีอารมณ์ปุ๊บสิบเท่าเนี่ยเราก็ปล่อยไงเช่นช่วยตัวเองมีใหม่ปล่อยหรือบางคนก็มีเซ็กมีใหม่แล้วปล่อยอย่างเงี้ยมันเป็นแบบนี้แล้วพออายุมากขึ้นเช่นสามสิบ สี่สิบมันอาจจะลดลงเพราะว่าฮอร์โมนเริ่มลดบ้างแต่อย่างอื่นด้วยไงเช่นเรื่องงานเรื่องการเรื่องเครียดเรื่องมีลูกมันเลยลดลงนิดหน่อยไปเรื่อยๆ
แต่แต่กว่ามันจะลดลงค่ะหมอเออันนี้ถามคนในคอมเมนต์ก็ได้นะ
เออ
คุณผู้ชายใช้ชีวิตยังไงคือหนูกำลังคิดอยู่ว่าแล้วถ้าเกิดคุณไปทำงานอะแล้วคุณจะต้องไปวิ่งไปช่วยตัวเองเหรอหรือยังไงอะถ้าเกิดคุณเงี่ยนสิบเท่าอย่างนั้น
ก็ไม่ขนาดนั้นแต่ก็มีนะมีบางคนที่มาปรึกษาเหมือนกันอย่างเช่นว่าบ่อยๆคือต้องแอบไปห้องในห้องน้ำที่ทำงานก็เลยจึงเกิดปัญหาในเรื่องของการทำงานก็มาปรึกษาได้อย่างเงี้ยเป็นต้นที่เรียกว่า
ค่ะ อืม อืมอืม
addiction อย่างเงี้ยจึงเห็นไหมว่าบางทีมันเลยมีคลิปหลุดออกมาไงในห้องน้ำสาธารณะในห้องน้ำตามที่ทำงานในห้องน้ำโรงเรียนที่คลิปหลุดแล้วมีคนแอบชักว่าว
อ่ะงั้นหนูถามต่อไปคือหนูถือว่าเป็นคนมีอารมณ์ค่อนข้างเยอะนะหนูก็ไม่รู้ว่าพอหนูไปบอกเพื่อนนะเธอรู้ไหมว่าพวกเธอแบบผู้ผู้ชายเธอรู้ไหมพวกเธอมีความเงียบมากกว่าฉันสิบเท่าแล้วเขาบอกว่าอ๋อแต่เธอก็ไม่ผู้หญิงธรรมดาหรอกฉันว่าเธอก็มีพอๆฉันแล้วใช่ไหม
อ่า อ่า
<laughs> อะไรวะแล้วฉันรู้ว่าถ้าเกิดสมมติว่าวันหนึ่ง
<laughs> อืม
ติช่าไปช่วยตัวเอง
อืม
ในที่สาธารณะแต่เป็นห้องน้ำที่มันปิดนะ
อืม
แล้วมีคนแอบถ่ายคลิปชาแล้วเอาไปประจานว่าชาช่วยตัวเองในห้องน้ำติช่าควรจะมาขอโทษสังคมไหมคะ
เรื่องนี้ถ้าติช่าขอโทษนะพี่แนะนำว่าขอโทษในเรื่องของความรู้สึก
อืม
เช่นติช่าเป็นคนของสังคมไงเป็นเซเลบริตี้ ก็ต้องขอโทษว่า โอเค ขอโทษนะที่ทำให้ทุกคนผิดหวังในตัวฉัน ที่ฉันไปทำอย่างงี้ในห้องน้ำ
<laughs> ช่วยช่วยตัวเองในห้องน้ำโอเค
ใช่ แต่ว่าไม่ได้ขอโทษในเชิงว่าฉันทำผิดนะ เพราะตรงนี้ไม่ใช่สิ่งผิด เพราะทุกคนก็มีสิทธิ์ช่วยตัวเองในห้องน้ำตามทั่วไป
อืม
ยกเว้นว่าเราทำอนาจารไง เช่นหน้าห้องน้ำ
อืม
อันนี้อาจจะผิดกฎหมายเป็น
อืม
legal issue อีกทีหนึ่งนี่ทำในห้องน้ำจริงคนผิดคือใครรู้ไหมครับ
อืม อืม
คนที่มาแอบถ่าย นั่นคือคนที่ผิด
อืม ค่ะ
อ่า
ค่ะ ต่อลูกมือเตียงต่อได้เลยค่ะขอโทษที่พานอกเรื่อง
อ่า เมื่อบนเตียงอ่ะพี่เข้าใจละได้ประเด็นเยอะมากเลย คุณผู้ชมคงได้เป็นประเด็นตามเราด้วยนะครับ ต่อไปนี้คือหลังจากเสร็จภารกิจ จริงๆแล้วเนี่ยจะมีความสำคัญอยู่ เช่น after play
ค่ะ
เราจะเรียกว่า after care นั่นเองการดูแลกันหลังจากที่เราเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยมีอะไรไหมที่ช่วง after care เนี่ยเราจะต้องทำแล้วก็ทำให้มีความสุขกันทั้งคู่
เธอฟังนะอู้คือติช่าว่าเป็นสิ่งที่ถูกพูดน้อยมากในสังคม
อ่า
ไม่ใช่แค่ไทยนะทุกที่ คือคนเราแบบหืมคือผู้ชายตอนอยากเขาอยากจะกินคุณนะ เขาแทบจะประทานชีวิตให้อ่ะ
อืม
โอ้โห บอกมันว่าวิ่งไปเปิดแอร์
<laughs>
วิ่งไปเอาน้ำวิ่งไปเอานู่นเอานี่ วิ่งทำเร็วมากเพื่อเซ็กส์ แต่พอเสร็จเซ็กส์แล้วอะ
อืม
หันหน้านอนกันคนละฝั่ง
<chuckles>
ไม่คุยกัน อีกคนนึงก็ลุกไปอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย แต่ after care
อืม
โคตรสำคัญ และมันดีต่อใจ คือคนหลายคิดว่าเราถึงจุดสุดยอดแล้ว หรือว่าเราเสร็จภารกิจแล้วคนนึกว่ามันจบ
อืม
job แล้ว ไม่ใช่เด้อ job มันยังมีต่อตรงที่ว่าเราอ่ะมีเซ็กส์กับมนุษย์ แล้วบางทีเผื่อเราอยากมีอีกรอบหรืออย่างน้อยเป็นความรู้สัมพันธ์ที่ดีอ่ะ เราควรจะ take care กัน แล้วฉันเพิ่งมารู้ตรงที่ว่าพอเรามีแฟนอ่ะ ส่วนมากแฟนจะมี
อืม
after care เพราะว่ามันรู้ว่ามันต้องมีเซ็กกับเราในอนาคต
อา
<laughs> เขาก็เลยจะแบบว่า
<laughs> โอเค
คือรู้ไหมคะ หมอเอเขาเคยแบบมือเคยมีผู้ชายถึงขั้นแบบว่า
อืม
พอมีเซ็กเสร็จอะแล้วเราต้องไปทำงานหรือทำอะไรต่อเขามีการช่วยเราใส่กางเกงใน
<laughs> โอ้โฮ
มีการช่วยเราใส่เสื้อเลยเหรอโอ้โห ปกติจะมีคนช่วยถอด คนใส่อะใส่ไม่ค่อยเป็นนะ คือพอคนสังเกตไหมผู้ชายบางคนปลดตะขอนี่ปลดเร็วมาก ตะขอชุดในแบบปึ๊บมือนึงแบบเซียนเนี่ย
อา
แต่พอใส่ใส่เป็นรู้สึกว่า oh that's that's nice ช่วยใส่เสื้อให้ หรือนอนกอดกัน
แต่หลายคนอย่างงี้นะ พอตอนถอดช่วยถอด
ค่ะ ถอดถอด
แล้วพอตอนเสร็จปุ๊บ รีบใส่ เธอรีบใส่ เธอรีบกลับ
นั่นแหละไม่ช่วยใส่เลย
ใช่ไหม <laughs>
พอถอดนี่ช่วยถอดสุดฤทธิ์อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า after care เนี่ยอะข้อดีของมันนะใช่คิดอย่างงี้
อืม อา
after care อะมันดูเหมือนมันไม่จำเป็นเท่า foreplay ใช่ไหมเพราะเราถือว่าเราเสร็จภารกิจแล้ว
อืม
แต่ในความเป็นแบบ decency ของมนุษย์อะฉันรู้สึกว่ามันน่าประทับใจกว่า
อืม อืม
ถ้าเกิดคนสามารถดูแลกันหลังจากนั้น คุณไม่จำเป็นต้องนอนกอดกันหนึ่งชั่วโมงนะ คือบางคนมันมีธุระต้องทำต่อต้องไปทำต่อห้านาทีก็ยังดี ให้รู้สึกว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน เพราะว่าพอเรามีเซ็กซ์เสร็จอะฮอร์โมนเรามา
อืม
โดยเฉพาะผู้หญิงหนูว่ามันจะมีความรู้สึกแบบ connect อะมันจะมีความรู้สึกแบบเฮ้ย ฉันแบบมีเซ็กกับเธอ ฉันรู้สึกแบบ
อืม
connect กับเธอ แล้วแม่งพอมีเซ็กเสร็จอีนี่เดินหนีไปอย่างเงี้ย มัน fail นะ เอาจริงๆ มันทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าให้คนมีปมกับการมีเซ็กหรือเปล่า มันทำให้ผู้หญิงรู้หลายคนอะรู้สึกว่าฉันโดนฟันแล้วทิ้งหรือเปล่าวะกูมี feel โดนฟันแล้วทิ้งหรือว่าเขาได้กูไปแล้วยังมีความสำคัญอยู่ไหมไงซึ่งผู้ชายอาจจะไม่ได้คิดแบบลึกขนาดนั้นก็ได้
อืม
แต่ถ้าเกิดใส่ใจกันกว่านี้มันทำให้รู้สึกดีกว่าแบบมันทำให้ประสบการณ์ทั้งหมดอะกับ
ดีมากใช่ไหมอืม
ดีมากคือตอนแรกอะเรา enjoy sex แล้วใช่ไหมแต่ตอนเรากลับไปเล่าให้เพื่อนฟังอะหรือกลับไปแบบนอนที่แบบบ้านรู้สึกแบบ
อืม
แบบรู้สึกแบบเอ้ย nice อะเซ็กซี่มันดีจังเลยอะตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ เป็นการนอนกอดกันทุกคน หรือว่าเอ้ยคุยกันอีกนิดนึงห้าทีสิบนาทีก็ได้แค่นั้น หรือแบบอาจจะเป็นแบบ cuddle อาจจะเป็นการช่วยกันใส่เสื้อ อาจจะเป็น talk คืออาจจะใส่เสื้อเสร็จแล้วแล้วก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยให้มันไม่รู้สึกแบบมันแบบเออจบแล้วเสร็จแล้วฟันเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีครั้งนี้นะที่พี่จะขอแก้ตัวแทนผู้ชายทั้งประเทศ
คุณหมอเอ๊ะจะแก้ตัวแทนผู้ชายทั้งประเทศ
นี่แก้ตัวแทนทั้งประเทศ
อ่ะทำทำไมอันหนูตั้งคำถาม
ว่า ว่าทำไม
ทำไมโอเคค่ะ
อ่าเพราะว่าผู้ชายจะถูกปิดสวิตช์แต่ผู้หญิงจะไม่ถูกปิดสวิตช์หลังจากที่เสร็จแล้ว
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเสร็จปุ๊บระหว่างที่มีความสุขอะสมมติกำลังมีอะไรกันเนี่ยจะมีโดพามีนนะเป็นความสุขที่หลั่งออกมานะครับพอเสร็จปุ๊บเนี่ยฮอร์โมนที่ออกมาจะแตกต่างกันนิดหนึ่งจริงๆมีทั้งคู่นะแต่ความแตกต่างเรื่องของเลเวลคือระดับฮอร์โมน
ค่ะ ค่ะ
ผู้ชายจะมีเรื่องของโปรแลคตินออกมาเยอะ
อืม
โปรแลคตินเนี่ยมันจะยับยั้งการหลั่งของโดพามีนความสุขมันดูหายไปมันเป็นสวิตช์ที่ทำให้ผู้ชายจำได้ไหมตอนเรียนมันมีคำว่า
ฮะ
refractory period คือระยะดื้อมันจึงแบบเรื่องของการ
อ่าอ่าอ่า
stimulation การกระตุ้นข้างหน้ามันจะไม่ค่อยมานะครับทำให้เราเหมือนกับระหว่างที่เรา run อยู่เนี่ยนะครับเหยียบคันเร่งอยู่มาถูกปิดสวิตช์ปึ้งทันทีซึ่งผู้หญิงจะไม่เป็นผู้หญิงเมื่อตอนเสร็จปุ๊บถ้า orgasm ได้เนี่ยฮอร์โมนหลักๆที่ออกมาคือออกซิโตซินกลายเป็นความผูกพันมันเชื่อมมากเลยทำให้ไม่เหมือนกันนี่คือความที่พี่ขอแก้ตัวแทนผู้ชายทางประเทศถ้าบางคนน้ำแตกแยกทางจึงเกิดขึ้นในผู้ชายโดยเฉพาะชายชายทำไมชายชายถึงมี concept นี้ได้ยินไหมน้ำแตกแยกทางเคยได้ยินใช่ไหม
เนี่ย คือเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก คือ concept นี้น้ำแตกแยกทางคือแบบ
เออ
เออ
ใช่
อ๋อ แปลว่ามันคือฮอร์โมนของเขา
สมองของเขาแต่ถามว่าทำได้ไหมฉะนั้นทุกคนฟังนะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ติช่าบอกว่าจริงๆมัน after care อะมันเป็นส่วนที่ดีของ after play เลยก็คือการที่มันใส่ใจกันข้างหน้ามันจะมีความสุขที่ดีขึ้นเพราะมันจะเพิ่มอารมณ์ร่วมเขาเรียกว่าความผูกพันใกล้ชิดทางอารมณ์
อืม
emotional intimacy มันจะมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำได้เช่นถึงแม้เราจะถูกปิดสวิตช์เราก็ใช้ความสุขอื่นก็ได้ครับแล้วก็อยู่ด้วยกันหน่อย
แต่มันคือคนที่มี อี คิว หน่อยไหมคะเอาพูดตรงๆ
อ่าใช่สามารถใช้อย่างนั้นได้อ่าอ่าอ่าใช่
มันคือคนที่แบบอ่ะเอาพูดตรงๆนะคือฉันรู้สึกว่าบางอย่างอ่ะ คุณอาจจะไม่ได้รู้สึก แต่คุณคิดเผื่อคนอื่นอ่ะ แล้วมันคือความ
อืม
nice ของคนบางคนที่มีอ่ะ
อ่า
มันเหมือนกับเราทุกคนสามารถถกเถียงกันได้ทุกเรื่องอาจจะไม่เห็นตรงกันสักอย่างเลย
อืม
แต่เหมือนกับถ้าเกิดต่อให้คุณบอกว่าฉันสวิตช์ฉันปิดละ
อืม
ของผู้หญิงคือหลังจากมีเซ็กออกซิโทซินออก
อืม
โอ้ย
อืม
feeling love feeling love feeling connect ผู้ชายคือฮอร์โมนของเขามันปิดไง
feeling love
มันปึ๊บออกจบ
อา อา
โดปามีนจบแล้วให้ทำไงต่อคิดไม่ถึง แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเขามาดูรายการเนี้ยแล้วแค่คุณเอาไปแบบทำเพิ่มอีกสักห้านาทีสิบนาทีอ่ะมันคือความฉลาดทางด้าน
อืม ใช่
อี คิว นะคะตัวเนี้ย
โอเคและทำได้ด้วยนะถูกไหม
ทำได้ด้วย
ทำได้แล้วก็ทำแล้วทำก็มีความสุขครั้งหน้าก็จะมีความสุขอย่างฉะนั้นถือว่า
อืม
after care สำคัญ
อื
นะยังไงก็ตามถือว่าสำคัญนะครับ
ม ค่ะ
ขอบคุณกันหน่อยก็ได้ ขอบคุณนะ พูดสิ่งดีๆ อาจจะนวดกันนิดนึง นอนกอดกัน ห้า นาทีเองสบายละ
แล้วแล้วขอบคุณขอบคุณหลังมีเซ็กขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเอ่อเงินวางอยู่ที่โต๊ะอย่างเงี้ยไม่ใช่
<laughs> อันนี้ยิ่งดีใหญ่
อันนี้อันนี้คือการขอบคุณแบบแท้ทรู
ขอไอ้ดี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 นะปัจจุบันนอกจากเงินแล้วทองยิ่งดีใหญ่ทองแพง
<laughs>
เอาละครับคุณผู้ชมแล้วก็ต้องมาสรุปกันนะครับว่าเราคุยกันมาใน สอง อี พี นี้นะครับกับติช่าก่อนจะมีเซ็กให้เรามีความสุขไปถึงเป้าหมายอย่างมีความสุขอันที่หนึ่งนะก็ต้องมี foreplay ที่ดี
อืมอืม
interplay ไม่ว่าจะสอดใส่หรือไม่สอดใส่ที่ดี และอย่าลืมเรื่องของ after play ด้วยก็คือต้องมี after care กันที่ดีถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็เนี่ยจับใจความได้หลายอย่างเลยนะครับเช่นเป้าหมายเนี่ยเราลดลงหน่อยไม่ต้องเป้าหมายเยอะมาก expectation หรือความคาดหวังถ้าเราไม่คาดหวังว่ายิ่งดีใหญ่เลยนะครับวันนี้คิดว่าเนี่ยคลิปของเรา
อืมอืม ค่ะ
สอง อี พี เนี่ยมีประโยชน์กับคุณผู้ชมมากๆเลยนะ
ค่ะ
เพราะเอาจริงเนี่ยในเรื่องของไม่ได้เป็นเรื่องประสบการณ์ของเราเนี่ยจริงๆเราก็สอดแทรกด้วยความรู้จริงๆในทางของเพศวิทยาจริงๆให้คุณผู้ชมรู้ว่ามันมีผลที่ช่วยทำให้ทุกคนเนี่ยได้ทักษะในการนำไปใช้ได้จริงด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อวันนี้สนุกมากนะคะ ใครชอบ episode นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เยอะๆเลยแล้วคอมเมนต์ได้ เพราะว่าหมอเอนี่คือเป็นครูสอนที่เก่งมาก
อืม
คือถามคำถามลึกๆได้เลยนะ อยากให้คอมเมนต์เยอะๆ คอมเมนต์คำถามทุกอย่างที่มี ไม่มี stupid questions ในนี้
อืม โอเคแล้วขอบคุณติช่ามากๆเลยนะครับที่มาให้เกียรติเลยด้วยความเป็นเซเลบริตี้ของติช่าเนี่ยมาในรายการของเรื่องเล่าพี่หมอเอนี้นะครับแล้วติช่าไม่ใช่เป็นแค่เซเลบนะครับยังเป็น
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
clinical sexologist ด้วยนะครับโอเค
เย้ ขอบคุณค่ะ
ยังไงฝากช่องนี้นะครับ Doctor Ae Story เรื่องเล่าพี่หมอเอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับขอบคุณติช่ามากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอบคุณมากค่ะ บ๊าย